สวัสดีค่ะ
เฮทั้งประเทศเบลล่าราณีประกาศข่าวดีแล้ว เป็นอีกหนึ่งละครเรื่องดังที่ถือเป็นตำนานของช่อง 3เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับละครบุพเพสันนิวาสเพราะเรื่องนี้ได้ส่งให้พระนาง อย่างเบลล่าราณีและโป๊ปธนวรรธน์ กลายมาเป็นพระนางห้างแตก แถมยังสร้างปรากฏการณ์อเจ้าฟีเวอร์จนมีแฟนๆชาวต่างชาติมาเที่ยวตามรอยที่ไทย และใส่ชุดไทยตามรอยสาวเบลล่า ซึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับแหล่งท่องเที่ยว และชุดไทยได้เป็นอย่างดี ล่าสุดหลังจากที่รอคอยภาคต่อมานานหลายปี สาวเบลล่าก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีแล้วว่า จะปิดกล้องแล้วค่ะ ใกล้ได้ดูแล้วนะ พรหมลิขิต งานนี้ทั้งแฟนชาวไทยและแฟนชาวต่างชาติต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างรัวๆ เพราะอยากจะติดตามภาคต่อของบุพเพสันนิวาสแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องราวของรุ่นลูกพระนาง โดยพระนางก็ยังคงเป็นโป๊ปเบลล่าเหมือนเดิม เอาเป็นว่าแฟนๆละครเรื่องนี้ก็อดใจรอกันอีกนิดนะคะ เพราะใกล้จะได้ดูกันแล้ว ก็หวังว่าภาคต่อนี้จะสนุกและสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆได้เหมือนเดิม ได้วัน on air เมื่อไหร่เราจะรีบออกมาอัปเดตให้ติดตามกันนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ